คุณผู้ชมค่ะขยับมาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรกับกระแสดราม่าในโลกออนไลน์เรื่องของการใส่บาตรออนไลน์ค่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงแล้วก็ขายแบบขายออเดอร์ออนไลน์ซื้อเลยช็อปผ่านหน้าจอเสร็จแล้วแม่ค้าพ่อค้าเขาใส่บาตรให้แบบออนไลน์ทำให้ชาวเน็ตบอกว่าแบบนี้มันไม่เหมาะสมมันทำได้ด้วยหรอ
คุณลติกรค่ะหนึ่งชุดจ้า คุณพรเพนหนึ่งชุดพร้อมดอกไม้ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมทำอย่างกับขายของอะมี F กันด้วยอ่ะหนึ่งชุด้จ้าคุณหนึ่งชุดจ้าแล้วก็ใส่บาตรให้
โอ ก็สั่งจองไว้ไงก็ช่วย
แต่ก็ใส่บาตรอืม
เออ
ใส่บาตรให้อ่ะ
อย่างเงี้ยแล้วหลายคนในโลกออนไลน์บอกมันได้หรอแบบเนี้ยแบบนี้มันมันมันถูกต้องหรอชาวเน็ตบอกว่ามันไม่ใช่วิถีชาวพุทธแล้วนะนี่เป็นคลิปที่ร้านขายข้าวแกงเขากำลังใส่บาตรแต่เป็นการใส่บาตรตามออเดอร์ที่ลูกค้าแจ้งมาแล้วก็มีพระเนี่ยมารับบิณฑบาตที่หน้าร้านลูกค้าทำแค่อย่างเดียวโอนเงินจบ
อืม
โอนเงินเท่ากับว่าตักบาตรแล้วเพราะพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเอาข้าวของที่สั่งจองในออนไลน์เนี่ยไปใส่บาตรให้
อืม
เป็นอันเสร็จพิธี
อืม
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเลยค่ะบอกว่าอืมในมุมสะดวกมันก็สะดวกดีนะแต่ว่าในถามเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ได้เหรอ มันใส่บาตรออนไลน์แบบนี้มันทำแทนกันได้เหรอ
คือมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ใช่มองเป็นสองมุม
เอ้าก็เวลาคนไปทำบุญฝากเงินไปทำบุญก็ยังทำได้เลยอ่ะ
อ่าใช่หลายคนก็มองแบบนั้นบางคนก็สาธุไปแล้วก็ฝากของไปทำบุญก็ได้นี่แต่บางคนบอกไม่ได้การใส่บาตรเนี่ยจะต้องไปใส่ด้วยตัวเองมันทำบุญออนไลน์แบบนี้มันดูเป็นพุทธพาณิชย์หรือเปล่ามันดูเป็นธุรกิจหรือเปล่า
อ่า ครับ อ๋อครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านดังกล่าวตั้งอยู่ที่ตลาดบางค้องอำเภอเมืองสมุทรปราการก็พบสามีภรรยากำลังไลฟ์ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ขายข้าวแกงเป็นชุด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 เอาไว้สำหรับใส่บาตร
คนยากไร้ที่เราได้ทำเมื่อวานนี้
ราคาชุดละสี่สิบบาท
ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนักนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตให้ความสนใจโอนเงินมา F เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกมาซื้อ
นะครับก็ประกอบไปด้วยสี่อย่างแบบนี้เลย อย่างที่เห็นนี้เนาะ
มาทำบุญ
ไม่ใช่มา F
อันดับแรกมี
อ่า
มาซื้อข้าวแกงแบบชุดเครื่องแกงเนี่ยเป็นจำนวนมากเอาไว้ใส่บาตร
กับข้าวนะครับอันดับที่สองมีใครสะดวกขวดน้ำแต่ถ้าใครยังไม่สะดวก
พ่อค้าแม่ค้าบอกไม่ไหว
นะครับพ่อค้าให้
น้ำตาซึมเลยตื้นตันถือว่าคนได้ร่วมทำบุญด้วยกัน นายวรพงษ์ทัศนายุ สี่สิบห้า ปีเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงเฮียโกบอกว่าเปิดร้านขายข้าวแกงใส่บาตรที่ตลาดมาเกือบเก้าปีแต่ธุรกิจใหม่ที่บอกว่าขายข้าวแกงเหมือนกันแต่ขายใส่บาตรออนไลน์เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อราวหนึ่งเดือนเศษ
ที่ทำมาเพิ่งจะเดือนเศษ เศษ
ครับ
ทางร้านเขาจะไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เปิดให้จองชุดใส่บาตรตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้ามีแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเพราะว่าจะใส่บาตรนี่นาตอนเช้า
ครับ อืม
ใครที่โอนเงินมาแล้วเขียนชื่อนามสกุลใส่ในถุงอาหารแล้วให้รับพรกับพระกันแบบสดๆไปเลย
โอ้
โดยที่ไม่ต้องมีการนำชุดใส่บาตรมาเวียนขายซ้ำเด็ดขาดเท่ากับว่าปิดประเด็นเรื่องที่ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าวนหรือเปล่าของเนี่ยใส่จริงหรือเปล่าพ่อค้าเขาบอกใส่จริงไม่มีใส่วน
ครับ อ่า
ใส่แล้วก็คือจบเลย
อ่าส่วนพระล่ะ
แล้ว พระที่มาเนี่ยก็ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้มายืนปักหลักเพื่อรอรับบิณฑบาตที่หน้าร้าน เพราะว่าแต่ละวันจะมีพระเดินมาบิณฑบาตราวๆ หกถึงแปด รูปอยู่แล้ว ยืนยันว่าทำด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เขาเหล่านั้นที่ไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ด้วยการทำบุญ แนวคิดอันเนี้ยผมคิดเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ แล้วผมก็ทำด้วยใจซื่อบริสุทธิ์
อืม
มาดูความคิดความเห็นของพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมนะคะเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจค่ะท่านบอกว่า ความเจริญก้าวหน้าของยุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนไปมีพัฒนาการขึ้นทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนตามส่วนเรื่องว่าจะได้บุญหรือเปล่าขึ้นอยู่กับพระค่ะโดยบอกว่าพระที่มาบิณฑบาตเป็นเนื้อนาบุญหรือไม่
อืม
และเงินที่ญาติโยมโอนมาให้แม่ค้า โยมได้มาอย่างบริสุทธิ์หรือเปล่า
ครับ
ถ้าทั้งสองส่วนนี้ล้วนบริสุทธิ์ทุกอย่างจะเกิดบุญญาติโยมสบายใจแบบไหนก็ย่อมทำได้เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
ครับ ครับ